เอาพี่น้องฝนจะมาแล้วเร็วเซียนแหเดี๋ยวเปียกฝน เดี๋ยวเปียกน้ำ <laughs> เอาพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดียามบ่ายเลยครับ เอาวันนี้บอด้วนครับบอด้วนด้วนจนเรียกกันชุลมุนวุ่นวายมากันร้อนๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับบ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงวันนี้ อ่าบ่อหมื่นหนึ่งนะครับ หารกันลงนะครับอ่าก็เมื่อกี้คนละหกร้อยยี่สิบห้าบาท นะครับอยู่ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละครับสิบเจ็ดสิบแปดเซียนแหนี่แหละพี่น้อง อ่าก็รอลุ้นกันนะครับอยู่โซนนี้อยู่บ้านบ้าน โคกลำกวยครับ <coughs> ตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์พี่น้อง อ่าน้ำไม่ลึกนะครับน้ำประมาณเอวนะครับน้ำประมาณเอว อ่าวันนี้ก็ถ่ายไม่นานหรอกพี่น้องเพราะว่าเป็นช่วงบ่ายเดี๋ยวเย็นๆก็ต้องไปเคลียร์งานที่บ้านที่สวนนี่ครับ ขอสักชั่วโมงพอครับ <coughs> อ่า อ่าเอารอลุ้นกันพี่น้องเตรียมความพร้อมมาแล้วครับทยอยลงแล้ว เอาละครับแห่ขึ้นศอกแห่ขึ้นศอกตั้งท่าได้แล้ว พร้อมแล้วจวดมานี่นั่งซุ่มรอครับรอให้เขาหวานโกนให้ปลามาทางนี้จวดเอาเลยไปลึกๆไปลึกๆว่าเต็มหมด <laughs> ว่าพี่น้องชัดเด่นชาเร่ครับเออบ่อหมื่นหนึ่งนะครับอาหารกันลงเลยนะครับได้คนละ หกร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับอ่าสิบหกเซียนแหโอ้โหตะเพียนโดครับ อ่าอยู่ที่บ้านโคกลำกวยนะครับ ตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์เอาตะเพียนครับเป็นตะเพียน อ่ารอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่ามันโดนแต่มันไม่เข้า น่าจะรอดนะครับ ใช้แหห่างหรือเปล่าครับ เอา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 ว้าวนี่อันนี้นอกแหโอ้โหว้าว นอกแหทั้งคู่หรือเปล่า นอกแหทั้งคู่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวตะเพียนตะเพียน เอาเอาเอาทางนู้นครับลากลากอยู่ครับแต่มันบัง เอา มามาตรงนี้เป็นไงตรงนี้เป็นไง อุ้ยโดนสองเองเหรอ อ๋อนู่นนู่นตรงกลางครับซุ่มยุ่มเออ ขาวจั๊วขาวจั๊ว มามา โอ้ดูดูครับเลาะฝั่งทางนู้นครับเลาะฝั่งทางนู้น อุ้ยดูตรงนี้ปลานิลใหญ่โอ้โหปลานิลใหญ่บอดพี่น้อง ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่โอ้ อ๋อดูครับทางนู้นลากขึ้นฝั่งไปแล้วดูหัวขาวจั๊ว เออเดี๋ยวตอนนี้ปลานิลใหญ่ครับ เออ นู่นพี่น้องเต็มเต็มมะยะไปเลย อ๋อนู่นครับลงถังไปเลยครับ เอาเอา วีระเป็นไงซุ่มยุ่มไหม ไม่ค่อยซุ่มอ๋อได้แต่ซุ่มไม่มียุ่ม โอ้ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ครับ ตัวประมาณโลครึ่งนะมั้งตัวเมื่อกี้นี่ นะครับกำลังเกยอยู่ตรงขอบนะนี่ ตัวยังใหญ่ครับ มาอันนี้ชาแรกครับชาแรกลงไปแล้ว มาแก้มือแก้มือเมื่อกี้ได้สองเอง มา อุ้ยชาสองจวดนะ มีตะเพียนเอ้ยมีนินไหมเหมือนแวบๆโอ้นินตัวหนึ่งสองตัว สองตะเพียนด้วยครับ อ่าดูวีระครับดูวีระครับเฮดสองเฮดสอง <laughs> ตัวเดียว เออ อ่าเห็นหางน้ำแวบๆเห็นหางน้ำแวบๆอยู่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนล่ะ เอาปลาตัวเดียวนะผมนึกว่าปลานิลเมื่อกี้นะ เอานึกว่าปลานิลพี่น้องเห็นหางน้ำใหญ่ๆครับ ยายา สามสี่ห้าตัวครับเออ อ่า เจ้านู้นเมื่อกี้เจ้านี้เมื่อกี้ปลานิลขึ้นสองตัวนะครับ เอาละครับวีระเหมือนจะโดนครับวีระเหมือนจะโดน อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับ เหมือนจะหางน้ำใหญ่ๆครับ อะไรเนาะหัวเราะอะไรวีระหัวเราะอะไร โอ้ โอ้ แม่ปลานิลโอ้เอา แม่ปลานิลซุมยุ่ม อู้สายใหญ่โอ้โคตรเลยโคตรใหญ่ใหญ่มากโอ้ โอ้ใหญ่ใหญ่ <laughs> โอ้ใส่โบวีระอู้โชว์ใจมา ชั่วทุ่มทุ่ม เอาใส่โบเห็นขึ้นหลายตัวแล้วนะครับ ใหญ่ครับปลานิลใหญ่ เมื่อเมื่อกี้ตรงนี้ก็หลุดนะครับดึงมาครับเกือบถึงฝั่งแล้วตี เอ้าเดียวหลุดหายไปเลยครับไม่เห็นตัวครับ ดูพี่น้องคอแทบหักกับปลานิลสองตัวหนักจน <laughs> เออ นี่ครับตัวนั้นใหญ่มากครับ อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ซุ่มยุ่มอ้าว ปลานิลตะเพียนครับปลานิลกับตะเพียน มาดูแซบครับ เห็นดึงมาเรื่อยๆอยู่ใส่โดนปลานิลใหญ่หรือเปล่า เพียนตะเพียนแสบซุ่มยุ่มแสบซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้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 เออดู โอ้ได้แม่แม่ปลานิลโอ้ <laughs> เอา แม่ปลานิลครับ ดูตรงนี้ครับตะเพียนสองตัวใหญ่ๆครับสองตัวใหญ่ๆ โอ้ <laughs> เออมันไม่ยอมลงอ่ะดูว่าไม่ลงไม่ลงกระชัง เออ โอ้ทางนู้นครับทางนู้นครับโอ้ปลานิล ตะเพียนสามสี่ตัวอยู่ครับ ตามหลังครับมันนอนบ้างเข้าหญ้าบ้างครับ อ่า หว่านกันไปเรื่อยๆครับปลานิลไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ ตะเพียนครับ สวยครับปลาส้ม พี่น้องติดอยู่ห้าหกตัวอยู่พี่น้อง เก็บปลาตะเพียนก่อนครับ ที่เพลาด้วยครับ อ้าว ตะเพียนหนึ่งครับใหญ่ครับใหญ่ อ้าว วีระเหมือนจะโดนอีกหรือเปล่าครับเห็นเม็ดเม็ดอยู่ครับ อยู่ไหมนินใหญ่อยู่ไหมมาอีกไหม ปึ๊บปึ๊บเอาเอาตัวเล็ก โอ้ เอาอีกแล้ว วันเอาแต่แม่เนาะโอ้ วันเอาแต่แม่เลย แม่ปลานิลครับ <laughs> เออ วีระจะพาคุณแม่มาด้วยนะคุณแม่ไปไหนแล้ววันเอาแต่แม่ แม่ปลานิลเอาอีกแล้วปลานิล อ้าวทางนู้นเขาก็ได้มาหนึ่งแม่ครับ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ นี่ครับตรงขาแกครับจะวางอยู่ครับ เห็นไหมจะได้เห็นไหม นู่นครับนู่นครับเห็นไหมอือ อาจจะตัวโลกว่ามั้งครับ แม่ปลานิลใหญ่ โอ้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  เออ เริ่มเลยครับ นะ ปลานิลสองตัวครับลูกมันแม่มันมาก่อนแล้ว นี่มันแม่มันครับแม่มัน มีตัวใหญ่ครับโลกว่าตัวหนึ่งครับ อ่าพี่น้องลืมดูหลังครับลืมดูหลังครับดูครับบึดตึบมาแล้วว้า โอ้ขับขนาดขับขนาดพี่น้อง นี่เสียแหนระวังเปียกฝนนะ เออ พี่น้องดูครับยาวเหยียดมาเลย อ่ะ ถ่ายได้ไม่นานหรอกพี่น้องเดี๋ยวฝนไล่ ขึ้นมาอีกสองครับวีระเออ เร็วเร็วเดี๋ยวเปียกน้ำเดี๋ยวเปียกฝน ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้ว ปาดพี่น้องพี่น้องรู้มีการพกปลาซ่อนเมียป่ะ โอ้ซ่อนเมียไว้ตรงนั้นนะ เออ นี่แหละไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเดินกลับบ้านไปเมียตกใจใหญ่เท่วะ <laughs> เอาพี่น้อง นี่ครับเริ่มไล่หญ้ากันแล้วนะครับ ปลาอยู่ตามป่าหญ้านะครับ เออ เอาอย่าอย่าดึงมาผิดนะนะ ปลาตะเพียนนะไม่ใช่ปลาช่อน เอาแล้วครับเออ วิธีซ่อนปลาเมีย โอ้ยดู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 เห็นติดอีกแล้วดู เริ่มมาแล้วพี่น้องเม็ดเริ่มมาแล้วครับเม็ดฝนมาแล้ว เปะเปะเปะมาพี่น้องนี่ เฮ้ย อ้าวพี่น้องฝนมาแล้วครับฝนมาแล้วเออ ไปดูกันประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับฝนครับถ่ายไม่ได้แล้ว แล้วก็เย็นแล้วด้วยครับ ต้องไปเคลียร์งานที่บ้านที่สวนอีกพี่น้อง เออ อ่าตอนนี้ตกเล่นๆอยู่ยังไม่ตกจริงนะฝนนะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม ได้หลายตัวอยู่ครับตะเพียนตอนนี้พี่น้อง ไซส์ใหญ่ไซส์โบ้ก็ได้อยู่ หลายตัวอยู่ครับห้าหกเจ็ดตัว อ่ะพี่น้องไม่ไหวแล้วครับลมแรงมากครับลมแรงมากครับฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เม็ดแล้วครับอ่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องฝากกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวน่าจะมีต่ออยู่ข้างใน ครับผม